บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขาโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติบทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆา นุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกลานิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกลานิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปาสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจามหาราชาตาวังมังโปสาธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสะโกปะชังทัสมิงกิเนวาทันตาปิยังกันตังสาลีปุนโตภาวันตุมีสิทธิลาภังชนานาเยมณีกินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพาหุชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตังยาสังโทสังโกนังอุปาสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจา มหาราชาตวังมังโปสาธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปะชังทัสมิกิเนวาทันตาปิยังกันตังสาลีปุนโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณี จินดาปิยังจาทานังสัพเพชนาพาหุชนาปิยังมะมะจินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปาสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจามหาราชา ตาวังมังโปสาธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทติกิจิเทโวเยสโกปะชาทัสมิกิเนวาทันตาปิย กันตังสาลีปุนโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจาทานังสัพเพชนาพาหุชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสาทังอุตตมังวลังหิตังเทวามานุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปะสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสาทังอุตตมังวลังปริลาหุปาสาสามานังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปาสเมตุเตสักตวาสังฆารัตนังโอตกังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโลคา วูปาสเมตุเตสักกตวาพุทธรัตนังโอสัทธังอุตมังวลังหิตังเทวามนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปสเมตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสาทังอุตมังวลังปาหิลาหูปัสสมานังธัมมเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสัพเพพยา หูปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆารัตนังโอตกังตุมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโลคา หูปัสเมนตุเต สากตวาพุทธรัตนังโอตกังตุมังวลังหิตังเทวมานุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปันทวาสัพเพทุขาวูปัสเมนตุเตสักตวาธัมมารัตนังโอตกังตุมังวลังปาหิลาหูปา สะมะนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปันทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอตกังตุมังวลังอาหุเนยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปันทวาสัพเพ โลคาวูปัสเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชายาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุจัตตาสัพพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกาลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโลหาทายเยเม อานา ลุโทสาลีปุนโตจัทธัก คิเนโกนทัญโย ปิติภาคัสมิโมคลาโนจา วามะเกทาคิเนสวานีไมหังอาสุงอานันทลากัสโปจามหานาโมอุภาสุงวามาโซตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสลิสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงโคโวกุมาลากัสสโปเทโลมเหสีจิตาวาทะโกโซไมหังวาตเนนิจังปฏิทัสสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวาลีเทลาปัญจอีเมชาตานลาเตติลากามามาเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนรัสสาชลันตาสีลเตเชนะอังคามังเกสุสันติตาลาตานังปุระโตอาสีทาคิเนเมตังสุตตกังทาชคังปัชโต อาสีวาเมอังคุลิมาละกังคันธโม ลาปริตัญจาอาดานาติยะ สุตตกังอากาเส ชะทะนังอาสิเสสาปกาลสันทิตาชินา นานาวาละสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตะ <coughs> ปิตาทัสสัญชาตาภาหิลันชันตุปันทวาอาเสสาวินะยังยันตุอนันตะชินะเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมันหัมหิวิหารันตังมิหิ ตะเลน สัทธาปะเรนตุมังสพเพเต มหาปุสสะสัพพา อิเจวะมันโต สุโคโตสุรโค ชินานุภาเวนะชุตุปันทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจลามิชีนาปัญชเลติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากาล พาหุงสหัสสมาภิมิมิตาสาวุพันตังคีเมขลังอุทิตโกราชเสนามาลัง ทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกะมาพิยุตมิตัสสะพลันติงโคลัมปนาลาวะกะ มัคขมะทักทะยะขังคันตีสุทันตาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคัชวลังอติมันทภูตัง ทาวกิ จักกะมะสนีวะสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิโอคิตาคักขะมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชานะปะทังคุลิมาละวันตัง อีทีพีสังคตมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิกตวานากัฏฐมุทลังอิวาคัมพินียากินจายาทุทาวาจนังชนะกายามาเสสะเตนะโสมภีนาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายา มาติสัจจกะวาทเกตุง วาทาปิโนปิตมานังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปสิริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงพุเทนะเท ละภุชะเคนะธรรมาปยันโต อินทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิทุคาหะ ทิฏฐิภุชาเคนะสุทัน ทะหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาติวามุนินโตตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชายะ มังคลาอัตถกถาโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันหิตะ วานาเนกาวิวิธานิจุปันทวานิโมขัง สุขังอธิขเมยนโลสปัญโยมหากาลิโกนาโทหิตายสาภปาลินังภูเลตวาปาลมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสักยานัง นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยัง มังคะเลอปะราชิตาปะลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสาภาพุทธานาอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุมุหิตังสุขโนสุมุหุตโต จาสุยิทัง ธัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานาลาภาตเทปทาคิเนภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตาหิตาหิงตาธัมมัฏฐานีนาภาวันเตปูชิตาโสทิงกโลเตธาวิหารมันทะเลเทลาจามัชฌิมานาวกาจาภิกขโวสาลีมิกาธานาปฏิปทาสกาคามาจาเทสานิคมาจาอิสลาสัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปีจาอันทาสัมภาวาสาเสทาสาธาอัทโวปปาติ กา นิยานิกังธัมมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรติสังขจาธาตุจิลังสัตตังธัมมังธัมมทาลาจาปุคลาสังโฆโหตุสมโควาอาทา ทายะจะหิตายะจะอัมเหอัมเหระคตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยยามาธัมเมริยา ยาปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสะ สาสเนธัมมาสารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุติภาวายาสตานังสมิทังเทตุเมธนิงมาตาปิตาจาอัตลาชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปจังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทว เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพ ยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง Dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทที่ สิบหก สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ได้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ